เทศกาลออกพรรษาแบบนี้ไม่พูดถึงเห็นทีจะไม่ได้
อืม
ในเรื่องของความเชื่อและก็ความศรัทธาองค์พญานาคค่ะคุณผู้ชมวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะขอพาคุณผู้ชมไปดูนักร้องลูกทุ่งของวงการที่มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เริ่มที่คนแรกเลยค่ะคนนี้เรานึกถึงตลอดเลยนะคะเจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์พี่นางสิริพรอำไพพงศ์คนนี้แล้วนะคุณผู้ชม
อืม
อืม
พี่นางเนี่ยเป็นหนึ่งในคนบันเทิงที่เคารพและศรัทธาองค์พญานาคอย่างมากเลยคือหลายปีก่อนเนี่ยเราเคยไปถึงบ้านพี่นางมาแล้วที่ย่านนวลจันทร์ที่กรุงเทพนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
พี่นางเขาตั้งโต๊ะบูชาองค์พญานาคเอาไว้กลางบ้านแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะแล้วพี่นางเนี่ยเล่าที่มาที่ไปของความเชื่อความศรัทธาบอกว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้เชื่ออะไรแต่ว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเหลือเชื่อกับตัวเองนี่นะคะ
ค่ะ
คือประเด็นคือจู่ๆเนี่ยวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเฮ้ยเสียงสิริพรหายไปค่ะ
อุ๊ย
อืม
ร้องเพลงไม่ได้ค่ะจนกระทั่งมีคนทักบอกว่าให้พี่นางเนี่ยไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธสิ
ตกใจเลยสิ อืม อืม
ปรากฏไม่กี่วันต่อมาเสียงพี่นางกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย
โอ้เหลือเชื่อ
นับตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่นางสิริพรนี้นะคะก็มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเรื่อยมาเลยค่ะและความศรัทธาประกอบเป็นกับคนชอบทำบุญอยู่แล้วของพี่นาง
อา
จ้ะ
นะพี่นางก็เลยนี่เลยค่ะสร้างวัดป่าสว่างธรรมค่ะยิ่งใหญ่มากที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดเพื่อเป็นการถวายให้กับองค์พญานาคด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮเลื่อมใสศรัทธาจริงๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
มาต่อกันที่คนนี้เลยดีกว่านะคะนักร้องลูกทุ่งนะคะลูกสาวดิฉันเองค่ะ
ค่ะ
น้องธัญญาอาสยามหรือว่าน้องธัญญาที่เคยฝันว่างูรัดนั่นแหละคุณผู้
อ
ค่ะ
ชม
ืม
ใครที่ติดตามน้องธัญญานะคะจะเห็นว่าเธอมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีรำบวงสรวงบูชาพญานาคเนี่ยบ่อยครั้งมากคือเธอนับถือมากจริงๆค่ะซึ่งน้องธัญญาเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าส่วนตัวเธอนับถือปู่พญานาคมากถึงขั้นเคยเอาไปฝันเลยนะคะเชื่อว่าอาจจะมาจากการที่เธอเนี่ยเป็นคนปฏิบัติธรรมนะคะมาตั้งแต่เด็กๆรวมไปถึงนะคะก็ชอบไปทำบุญกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
ก็เลยเก็บมาฝันไปค่ะทุกๆวันพระเนี่ยน้องธัญญาจะไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็นำดอกไม้ผลไม้เนี่ยมาบูชาองค์พญานาคที่ตั้งบูชาเอาไว้ที่บ้านด้วยคุณผู้ชมอย่าบอกใครไปนะ
อืม ยังไง
ค่ะ
บางวันนะคะบางงวดบางรอบ
อืม เฮ้ย
ก็ได้เลขสวยๆด้วยนะคะ
อุ๊ยไปขอเหรอ
ลอตเตอรี่ก็มาแต่ต้องแอบถามหลังบ้านนะคะ
เออ แล้วไปถามเขามาบ้างไหม
ได้ฉันก็ได้กับน้องอยู่หลายงวดอยู่นะคะนี่สวัสดีเลยค่ะธัญญานี่ไงจดเลขใหญ่เลยโอ้
เออเหรอ เออ โอ้ <laughs> เออนะคะ
ปังไหมล่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะที่เบิ้ลปทุมราชนั่นเองนะคะหนุ่มเบิ้ลเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็นศิลปิน
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวเลยเป็นลูกหลานปู่พญานาคจะเห็นบ่อยๆเลยผ่านทางช่องทางโซเชียลนะคะของเบิ้ลเนี่ยว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่นะเบิ้ลเนี่ยไม่พลาดเลยที่จะไปร่วมกราบไหว้บูชาองค์พญานาคตามที่ต่างๆหลายต่อหลายที่ด้วยกันตั้งแต่พญานาคไหว้บูชานะคะทั้งในห้องนอนแล้วก็ในห้องทำงานด้วยอันนี้ถือว่าตั้งไว้ทุกที่เลยนะจ๊ะคุณเบิ้ลเนี่ยเขาเคยโพสต์ถึงความเชื่อความศรัทธาถึงพญานาคเอาไว้แบบนี้ด้วยคุณผู้ชมแต่ก่อนเคยถามตัวเองว่าเราเนี่ยจะพาตัวเองเข้าไปศรัทธาและเรียนรู้กับสิ่งนี้ได้อย่างไรแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเราอยู่ในนั้นมาตลอดเอาตัวเองออกมายากยิ่งกว่าก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยมีความศรัทธา
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มีความเลื่อมใสขององค์พ่อปู่พญานาคมาตั้งนานแล้วแต่อาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างแต่พอรู้ตัวอีกทีออกมาไม่ได้แล้วความศรัทธายังอยู่
ค่ะ อืมนะคะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่เรา3คนพูดมานะคะที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยเราถือว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลก็แล้วกัน
ค่ะ
เราเชื่อว่าศิลปินหลายท่านเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
ค่ะ
เราอยู่ในวงการบันเทิงอะเนาะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องความเชื่อความศรัทธาสิ่งอื่นใดค่ะคือทุกคนเลยที่เรากล่าวมาเนี่ยเขาขยันอย่างหนึ่งคือขยันทำบุญ
อืม
อืม
ขยันทำการกุศลและที่สำคัญตั้งมั่นในความดี
ค่ะ อืม
อันนี้เราเชื่อเลยนะว่าความดีนั่นแหละการทำความดีเนี่ยจะยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคนเอาไว้ได้
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ
ใช่นะคะ
ใช่ค่ะความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัว